ชุมชน ชุมใจ เชียงใหม่ Art Craft and Food Fest เทศกาลศิลปะ งานฝีมือ และอาหารนครเชียงใหม่ ภายในงานมีกิจกรรมมากมายให้ทุกท่านได้ร่วมสนุก อาทิ นิทัศน์ชุมชน ณ หอกลางเวียง การจัดแสดงนิทรรศการผลงานของเทศบาลนครเชียงใหม่ ที่ได้มีความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ โดยจะจัดขึ้นตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์ และในทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ของเดือนกุมภาพันธ์ จะมีกาดชุมชนและเวิร์กช็อป เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน การแสดงคีตศิลป์และนาฏยศิลป์ กิจกรรมย้อนวันวานเชียงใหม่กลางแปลง Magic ทรี ดี และ เอ อาร์ สร้างสรรค์ จินตนาการผสมเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สอง มีนาคมนี้ ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานชุมชน ชุมใจ เทศกาลศิลปะ งานฝีมือ และอาหารนครเชียงใหม่
ผมขอเชิญทุกท่านร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งของงานชุมชนชุมใจ เทศกาลศิลปะ งานฝีมือ และอาหารนครเชียงใหม่ครับ